สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในช่อง YouTube นี้นะคะYouTube นะคะ เปิดเสียงก่อนค่ะขนาดไส้เสียง เมื่อกี้พี่นิทาแป้งฝุ่นแต่พี่จะมาทาซิทูซิทับเลยนะคะ แล้วก็ทาแป้งฝุ่นทับอีกทีหนึ่ง <laughs> กินข้าวไปด้วยวันนี้จะมานะคะ แบ่งปันนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ อย่าให้ใครมาสั่งอะไรตัวเองค่ะ เราต้องเป็นคนสั่งชะตาชีวิตเรานะคะ เชื่อหรือไม่ว่านะคะ ว่าวันนี้เราคิดสิ่งไหนก็ได้จะได้สิ่งนั้นนะคะ ใจดีมากค่ะ ชอบ เราก็อยากจะขายกันแดดเหมือนกันนะ เอาไว้ก่อนนะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจกันแดด ส้มนะคะ เหมือนเดิมก็สั่งได้ค่ะนะคะ มันก็ใช้ดีนะกันแดดส้มอะพี่เคยใช้อ่ะ ที่ทำกันแดดได้ในช่อง YouTube อะค่ะ Pink Lady อะไรเงี้ยก็มีคนมาสั่งนะเว้ยนะคะ การทำช่อง YouTube อะ ทิ้งไว้ค่ะนะคะ เราตั้งใจทำสักอย่าง ยังไง มันก็ขายได้ดีค่ะ ลูกค้าที่เขาไปดูที่ Google ค่ะนะคะ เพราะว่าช่องของยูทูบเบอร์เนี่ยค่ะจะเชื่อมต่อกับ Google ค่ะนะคะเราทำเนาะ แล้วเวลาลูกค้า search ไปหา Google มันก็จะมาเจอผลิตภัณฑ์ที่เราขายเงี้ย เราก็มีโอกาสค่ะนะที่จะขายได้นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันวิธีการอธิษฐานจิตนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา ก่อนที่เราจะทำงานเนี่ย ให้เราให้ค่าตัวเองก่อนรักตัวเองก่อนค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ บอกรักตัวเองพี่ทำแล้วนะแต่พี่นิดแค่จะมาแบ่งปันพี่บอกตัวเองแล้วขอบคุณบอกรักตัวเองนะคะ เกิน10อย่าง แล้วก็โปรแกรมคุณอยากได้สิ่งไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ ให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่งแล้วอ่ะ มันถึงจะมั่งคั่งตามกฎแรงดึงดูด พี่ก็ไม่กล้าเถียงกฎระดับโลก แล้วเราเลยลองใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์ดีค่ะ ขายอะไรก็ขายดีเหลือเกินนะคะ ยิ่งเราเป็นคนให้ก่อนค่ะนะ ยิ่งเราให้ตัวเราเองก่อนเนี่ย คือแบบ มึงงงอ่ะ ออกไปขายของข้างนอกก็ขายดีผิดหูผิดตา หยิบจับอะไรก็มาขายได้เลยนะคะ ก็โปรแกรมตัวเองก่อนนะคะ นี่เธอรู้หรือเปล่า เธอคือคนที่โชคดีมากทุกด้านของชีวิตนี่เธอรู้หรือเปล่าเธอสามารถเนรมิตเงินได้เธอหาเงินง่ายๆอะไรแบบนี้ค่ะนี่เธอรู้หรือเปล่าเธอคือคนที่เป็นมหาเศรษฐีนะเนี่ยนี่เธอรู้หรือเปล่าเธอคือซุปเปอร์สตาร์ชัดๆนี่เธอรู้หรือเปล่า เธอกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อครอบครัวเธอ คนอื่นทำได้ฉันทำได้คนอื่นรวยได้ฉันรวยได้ นะคะยิ่งฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันมีเงินล้านฉันมีเงินเก็บในบัญชี1 ล้านบาท ฉันคือคนที่สำเร็จได้ ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณโปรแกรมตัวเองแบบนี้แล้วก็ออกมาขายของ แบ่งปันด้วยขายของด้วยแล้วเราก็รู้สึกแบบนี้ มันจะแบบ ทำให้จิตใจเราฟูแล้วเขาก็จะดึงดูดในสิ่งที่เราโปรแกรมน่ะเข้ามา ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็กขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเป็นคนดี เราพูดสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับเรานะถ้าใครที่ อยากลองฝึกในการใช้กฎแรงดึงดูดดูค่ะนะคะบอกเลยว่านะคะ จากที่ เหมือนเขารู้สึกว่า ทำไมวะไม่เคยรักกูเลยกูอยู่กับมึงจน34 ปีนะคะหรือ30 40แล้วแต่อายุเท่าไหร่เนาะ ไม่เคยบอกรักกูเลยไม่เคยเห็นคุณค่ากูเลยกูอยู่เคียงข้างมึงมาจนถึงทุกวันนี้แต่พอคุณมาขอบคุณเขาค่ะ นะคะเกิน21วันแล้วต่อเนื่องนะคะแล้วมันจะเกิดการที่แบบว่าเราใช้อธิษฐานจิตอะไรได้แบบนั้นค่ะคุณไม่ได้เฉพาะเรื่องงานอะเหมือนคุณอธิษฐานเรื่องเงินให้มาทุกทิศทุกทางเงินก็จะมาจากทุกทิศทุกทางให้มาอำนวยความสะดวกสบายเราเงินก็จะมา อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเหมือนขอบคุณโทรศัพท์ไว้เขาก็จะดึงดูดเพื่อนมาค่ะนะคะก็จะทำให้คุณได้โทรศัพท์ใหม่มามีเงินมาซื้อโทรศัพท์เหมือนขอบคุณขาเนี่ยนะคะขอบคุณเงินไว้นะเพื่อจะได้เงินมาซื้ออะไรบ้างคุณลองขอบคุณดูแล้ว เราจะมีเงินเก็บในบัญชีเท่าไหร่ให้รู้สึกไปก่อนนะคะว่าเราได้แล้วค่ะ นะคะเราต้องยกจิตยกใจให้ตัวเองฟูค่ะไม่ว่าวันนี้สถานการณ์นี้เราจะเจออะไรอยู่ก็ช่างค่ะนะคะทุกคน ให้เราอะยกจิตยกใจค่ะให้ตัวเองมีใจฟูๆนะคะ มั่งคั่งอะ ก่อนที่เราจะมาทำงานอย่างเงี้ยเห็นไหมพี่ยังไม่กินข้าว เตรียมของไว้แล้ว เดี๋ยว เราต้องให้ตัวเองก่อนอ่ะ ต้องให้ตัวเองสวยก่อน เราสวยเรากินข้าวออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่พี่ออกตอนเย็นเนาะ แต่มหาเศรษฐีส่วนมากเขาออกกำลังกายตอนเช้าแต่ พี่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายออกตอนเย็นน่ะคือดีมากการเผาผลาญมันจะดีกว่า ทุ่มหนึ่ง6 โมงทุ่มหนึ่งขึ้นไปอะไรเงี้ย ค่ะเรื่องการออกกำลังกาย สำหรับใครที่อยากผอมเนาะนะคะ ถ้าเรารักตัวเองเราก็จะทำให้ตัวเองผอมค่ะนะคะ พี่กำลังกินดีท็อกอยู่นะตอนนี้นะคะ สุขภาพพี่ดีก็จริงแต่ตอนนี้นะคะน้ำหนักมันเกินแล้ว ไม่ได้กินข้าว กินกับทอดไข่ เราปรารถนาสิ่งไหน ให้เราหาภาพค่ะ เหมือนคุณอยากจะให้ตัวเองได้เงินเยอะๆแบบนี้ให้เอาเงินมาดู แล้วก็ขอบคุณเงินทุกครั้งที่เจอ มันโคตรเจ๋งนะเว้ย ใครที่รู้ความลับแล้วไม่ทำอ่ะ เพราะพี่ทุกวันนี้ทำเรารู้สึกว่าเรามีอยู่มีกินดี อย่าไปโปรแกรมตัวเองแค่แบบเงินนิดหน่อยอ่ะ โปรแกรมเยอะๆไปเลยว่าเรามีเงินโหเยอะแยะมากมายเป็นคนรวยแล้วอ่ะ แล้วก็คุมตัวเองอ่ะ ให้ได้ตลอดว่าตัวเองรวยอ่ะตลอดได้ยิ่งดีอ่ะ แล้วมันก็จะทำให้เรารวยได้จริงๆ พี่ยังบอกเองไม่เอาไม่ตกฟู พอแล้ว ขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยเราอยากมีความสุขใช่ไหมล่ะเราอยาก หน้าท้องแบนราบก็บอกให้หน้าท้องแบนราบ เราอยากสุขภาพดี แล้วก็รู้สึกเลยว่าเราสุขภาพดี ขอบคุณที่นอนไว้อ่ะ มันจะได้ที่นอนเลยย่าจะให้ที่นอนมาไม่เอามาแค่นั้นเอง <laughs> นี่ ตัดผมตัวเองค่ะคนแล้วเจอเลยที่จะหาวิธีทำไงอยากทำผมทรงผมแบบที่แบบให้มันดูแล้วแบบ เดี๋ยวไปซื้อหนังยางมาก่อนนะ ตัดผมว่าจะตัดผมหน้าหมาไงแล้วทีเนี้ยมันก็เลยเจอทีเนี้ย <laughs> เจอยิ่งจะเดิม พอเราอธิษฐานจิตแล้วก็ขายของด้วย ขายแล้วจนกว่าเขาจะขายได้ รู้สึกเลยว่าวันนี้เราขายดีมาก ส่งของเยอะมาก เดี๋ยวพี่นิดนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็จะอัดอีกคลิปหนึ่ง อัดคลิปขายของเลยค่ะ แล้ว